ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 24 ตุลาคม 2567 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 8 เจาะ 62 65 เน้น 60 67 เจาะ 82 87 เน้น 80 และ 85 ชุด 3 ตัว 3 6 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ